การกลับมาของมวยช่องแปดสดพร้อมกันทั่วประเทศหนึ่งสิงหาคมนี้ ดูละครใหม่ทุกวันจันทร์
อึ้ง ทึ่ง เสียว
การอึ้งทึ่งเสียวครับและอย่าลืมนะครับวันนี้ใครๆก็ดูช่องแปดครับช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับจะมาพบกับสัตว์ชนิดหนึ่งครับซึ่งถ้าเกิดเราเจอมันตามธรรมชาติเนี่ยมันจะกลายเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารที่ค่อนข้างมีราคาเลยล่ะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขานำมันมาเลี้ยงเนี่ยมันจะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่แสนน่ารักขึ้นมาทันทีเลยครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าสัตว์ชนิดนี้มันคือตัวอะไรเราไปที่ฟาร์มเลยครับคุณผู้ชมและตอนนี้เราอยู่ฟาร์มของพี่คมนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่คมครับ
ครับ
สัตว์ที่ว่าเนี่ยถ้าอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยมันจะถูกเป็นอาหารเหรอครับ
ครับเป็นอาหารครับส่วนมากจะชาวบ้านจะขุดไปกินนะครับพอเรามาเลี้ยงเราจะทำเป็นสัตว์น่ารักได้
มันดุไหมครับ
ดูครับจะอยู่ในป่าดูครับแต่อยู่ที่บ้านเราก็ไม่ดุครับเอามาเลี้ยงแล้วนะครับ
ลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับ
ก็นี่นะครับ
โอ้ย
นี่คือลูกมันครับนี่ลูกมันครับ
ลูกมัน เดี๋ยวนะครับนี่มันมันเหมือนลูกลูกหนูเลยอะ
คล้ายๆลูกหนูครับแต่ตัวใหญ่กว่าครับ
แต่ตัวใหญ่
ครับตัวใหญ่กว่า
มันเรียกว่าตัวอะไรครับ
ลูกอ้นครับนี่ลูกอ้นครับ
ลูกอ้น
ครับลูกอ้นป่าครับ
ลูกอ้นป่าดูครับคุณผู้ชมครับมันน่ารักมากเลยนะครับนี่ได้กี่วันแล้วครับ
นี่ได้ประมาณแปดวันครับ
แปดวัน
ครับ
มันโตได้ขนาดไหนเนี่ยครับ
ก็โตได้ถึงห้าโลแล้วครับ
ห้าโลเลยเหรอครับ
ครับผม
อุ้ยอุ้ยครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าไอตัวที่มันโตกว่านี้หน้าตามันจะเป็นยังไงครับ
และสัตว์ที่พี่กุ้งเกริ่นเอาไว้ในตอนแรกก็คือตัวอ้นนั่นเองแหละครับซึ่งที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือลูกของมันที่มีอายุเพียงแปดวันเท่านั้นนะครับแม่ดูดูไปก็คล้ายกับลูกหนูเกิดใหม่ซะจริงๆดูสิครับตัวแดงๆตายังไม่เปิดมาดูโลกกว้างเลยล่ะครับคุณผู้ชม
แล้วคุณผู้ชมแล้วตอนนี้เราเข้ามาสถานที่เลี้ยงของพี่คมอะครับมองเห็นเป็นบ่อปูนซีเมนต์อยู่เยอะมากเลยจากที่เราเห็นตัวเมื่อกี้เล็กๆแล้วอะ
ครับ ครับ
เวลามันโตขึ้นอะหน้าตามันจะเป็นยังไงอะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาอายุหนึ่งเดือนมาให้ดูครับ
หนึ่งเดือน
ครับ
ครับผมเฮ้ย
นี่ครับหนึ่งเดือนเริ่มมีขน
เฮ้ยเรื่องนี้ขอแล้วน่ารักครับ
ครับ
ลักษณะหน้าตามันเหมือนเหมือนหนูก็เหมือน
<laughs>
แต่ตัวมันกำลังน่ารักเลยเออแล้วเวลาเลี้ยงดูต้องเลี้ยงดูแลมันยังไงบ้างครับ
ตอนเช้าก็เอาอาหารใส่ให้แล้วก็เก็บกวาดทุกเช้าครับเวลาประมาณได้เดือนครึ่งแล้วเราก็จะแยกไปช่วยเอาไว้อีกทีหนึ่ง
อืม
ครับเพื่อจะให้มันกินอาหารเองได้
ปกติเนี่ยมันมันมันกินอะไรเป็นอาหารกินนมกินนมแม่ไหมแม่มันเลี้ยงลูกด้วยนมป่ะครับ
เลี้ยงด้วยนมครับ
อ๋อเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับคุณผู้ชม
ครับ ผมจะแยกประมาณเดือนครึ่งผมก็จะแยกมาให้กินอาหาร
ครับ
ครับ
โตขนาดไหนครับเดือนครึ่ง
ครับเดือนครึ่งเนี่ยครับเดือนครึ่ง
ตอนนี้เดือนครึ่งจับได้แล้วครับ
ครับจับได้แล้ว
มันไม่กัดเนาะ
ไม่กัดครับ
ดูครับคุณผู้ชมครับนี่เดือนครึ่งครับโตขนาดนี้เอาเอาเท่ากับหนูตัวใหญ่ ญ่เลยอารมณ์ประมาณนั้นนะครับมีไซส์ไหนอีกครับ
ครับ เดี๋ยวใช้สองเดือนกว่าหน่อยครับ
ขยับมาเป็นสองเดือนนะครับ
ครับ
โอ้โห
นี่ครับ ใหญ่ขึ้น
จากเดือนครึ่งมาสองเดือนตัวขนาดนี้เลยครับคุณผู้ชมหน้าตามันสดใสมากนะครับแล้วก็นี่ครับสัญลักษณ์เขาจะมีฟันแบบ เป็นอย่างนี้ครับและมีขนาดใหญ่กว่านี้ไหมครับ
ครับมันจะดูสามเดือนครับ
ดูครับว่าตัวมันจะขนาดไหน โอ้โห
ครับสองเดือนถึงสามเดือน
ใหญ่ขนาดแบบว่านี่สามเดือนนะคุณผู้ชมตัวแน่นมากครับเวลาเลี้ยง เราใช้อาหารอะไรในการเลี้ยงครับ
ใช้อาหารสัตว์นะครับอาหารประเภทพวกหมู หมูนมนะครับให้กิน
อืม อ๋อ
ช่วงสามเดือนแรกเราจะให้กินอาหารหมูนมกับอ้อยอย่างเดียว
โดยปกติตามธรรมชาติมันอยู่ยังไงครับ
ธรรมชาติก็อยู่ในรูครับก็อยู่ในรูครับ
อยู่ในรู อ๋อมันเลี้ยงยากเวลาเราเอามาเลี้ยงเองมันจะยากไหมครับ
ไม่ยากครับเลี้ยงง่ายๆครับเรามีวงบ่อแล้วก็มีอาหารให้กินก็เสร็จแล้วครับเรียบร้อย
และอุปสรรคในการเลี้ยงไอ้ตัวอ้นป่าเนี่ยมันคืออะไรครับ
อากาศร้อนครับ
อากาศร้อน
อากาศร้อนครับอากาศร้อนส่วนมากจะที่ฟาร์มก็พวกโทรมาบ่อยครับว่าอากาศร้อนตาย
ตายเลยครับ
ครับตายตาย
อ๋อ
ครับต้องให้อากาศไม่เกินสามสิบเจ็ด สามสิบแปดองศานะครับถ้าเริ่มสี่สิบก็เริ่มถ้าไม่ดูแลนะครับถ้าไม่ให้น้ำกินถ้าไม่พรมน้ำมันก็อาจถึงตายได้ครับ
ต้องประมาณนั้น ครับ อยู่ในในรองแบบนี้จะโอเคแล้วอ๋อมันจะค่อนข้างเย็น
ครับค่อนข้างเย็นครับแต่ต้องพรมน้ำครับต้องพรมน้ำฉีดน้ำรอบ
จากตัวขนาดนี้มันหนักประมาณกี่กิโลครับ
ๆนี่โลกว่าครับ
สามเดือนนะคุณผู้ชมตัวขนาดนี้แต่ว่ามันมี ที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วย
ครับมีห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนมีครับแล้วก็มี
ใหญ่กว่านี้แน่นอน
ใหญ่กว่านี้แน่นอน
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าตัวที่แบบเป็นแบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั้นมันจะตัวใหญ่ถึงขนาดไหนครับ
ครับ
นอกจากความน่ารักจะเพิ่มขึ้นตามอายุแล้วนะครับคุณผู้ชมความใหญ่โตของเจ้าอ้นป่าก็เพิ่มขึ้นด้วยไม่แพ้กันเราจะเห็นได้จากตัวอ้นในช่วงอายุต่างๆที่พี่คมนำมาให้เราได้ดูกันว่าอายุห่างกันเพียงแค่เดือนเดียวมันก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดซึ่งตัวนี้ก็คือขนาดสามเดือนที่มีน้ำหนักโลกว่าๆแล้วพี่คมก็บอกว่ามันใหญ่ได้ถึงห้ากิโลโอ้โหจะใหญ่โตขนาดไหนกันล่ะครับเนี่ย
เอาคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับที่อยู่ในมือของพี่คมก็คือตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
หนักกี่โลครับ
ตัวนี้ห้าโลกว่าครับ
เราชั่งมันดูเลยครับ ว่ามันหนักขนาดไหน
ครับ
ลองดูนะครับ นี่ โอ้เกือบหกกิโลคุณผู้ชมมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนกับการที่จะเลี้ยงตัวขนาดนี้ครับ
เนี่ยครับอ้นตัวนี้ก็อายุปีกว่าครับ
และโดยปกติเนี่ยเขากินมันด้วยเหรอครับ
ถ้าเป็นในป่าครับกินครับ
อย่างสมมติเอาไปกินกันเนี่ยเอาขายเป็นกิโลหรือ
เป็นกิโลครับกิโลมาสามร้อยบาท
ตัวขนาดนี้ห้ากิโล
ไม่ใช่อ้นอ้นป่าจะเป็นตัวเล็กครับประมาณสองโลกว่า
อ๋อ อาจจะไม่ใหญ่ขนาดนี้
ไม่ใหญ่ขนาดนี้ครับ
แล้วถ้าเกิดขายไปแบบเป็นเลี้ยงอย่างนี้นะครับ
อย่างนี้คู่ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นครับ
สองหมื่น
ครับ
คู่หนึ่งตัวเท่าๆกันเนี่ยครับ
ครับตัวผู้ตัวเมียครับคู่ไม่ต่ำกว่าสองหมื่น
อืมราคาสูงมากพี่คมมันแพงเพราะอะไรครับพี่
มันแพงเพราะตัวมันใหญ่ครับ
เพราะตัวมันใหญ่
ตัวมันใหญ่หายากนะครับแล้วก็เชื่องอุ้มได้
อันนี้พี่คมเพาะพันธุ์เองด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
มันมีวิธีการเพาะพันธุ์ยังไงบ้างครับ
การเพาะพันธุ์นะครับก็ตั้งแต่แรกเกิดมาก็ประมาณสิบเดือนขึ้นนะครับพอสิบเดือนขึ้นก็เริ่มจับผสมพันธุ์กันแยกคู่จับคู่กันผสมพันธุ์ต่างต่างพ่อต่างแม่นะครับถ้าผสมพันธุ์กันติดแล้วก็ตัวเมียก็จะกัดตัวผู้บางตัวก็ตัวผู้จะกัดตัวเมีย
ครับ ครับ เขาจับแยกเหรอครับ
ครับครับแยก
แล้วใช้เวลานานไหมกับการที่มันจะคลอดครับ
ท้องก็ประมาณสี่สิบห้าถึงหกสิบวันครับ
อย่างตัวเมียเวลามันมันคลอดลูกมันคลอดทีละกี่ตัวครับ
ก็หนึ่งตัวขึ้นไปครับถึงแปดตัวครับที่ฟาร์มก็มีถึงแปดตัว
หนึ่งตัวขึ้นไป แล้วก็มีวิธีการเลี้ยงอย่างที่ที่ผ่านมาก็คือว่าให้แม่มาเลี้ยงก่อน
ให้แม่มาเลี้ยงเดือนครึ่ง
อ่ะฮะ
ครับแล้วเราก็มาเลี้ยงอีกต่อ
ต้องบอกว่าใหญ่สะใจจริงๆกับเจ้าอ้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อายุปีกว่าๆซึ่งหนักเกือบเกือบหกกิโลกรัมโดยอ้นป่าที่ผู้คนนำไปกินนั้นจะน้ำหนักเพียงแค่ สองถึงสาม กิโลกรัมเท่านั้นนะครับส่วนอ้นจากฟาร์มที่นิยมนำไปเลี้ยงก็จะมีน้ำหนักมากกว่าแถมยังมีราคาสูงอย่างลิบลิ่วอีกด้วยแหละครับว่าแต่อะไรที่ทำให้พวกมันตัวใหญ่โตขนาดนี้กันล่ะครับเนี่ย
พี่คงครับ
ครับ
ไอ้เจ้าอ้นป่าเนี่ยเราพบเจอที่ไหนได้บ้างครับ
ตามป่าครับตามเขา
มันอยู่ในรูอย่างเงี้ยครับ
ครับอยู่ในรูครับมาตามพื้นราบๆนี่ไม่มีครับตามพื้นราบๆไม่มี
ส่วนใหญ่คนเขาจะจับกินกัน
ครับจับกินกัน
แต่ทำไมพี่พี่คมถึงเอามาเลี้ยงครับ
ก็คือตอนที่ผมก่อนมาเลี้ยงนะครับพอเห็นว่าเขากินแม่มันนะครับเขาเอาลูกมาให้ผมผมก็เลี้ยงมาเพราะสงสารมันก็เลย <laughs> มาตลอดนะครับก็เลี้ยงมาตลอด
ปกติเนี่ยเจ้าอ้นป่าเนี่ยมันมีอายุได้กี่ถึงกี่กี่ขวบครับ
ผมก็เลี้ยงยังไม่ถึงนะครับตอนผมเลี้ยงห้าหกปีก็ยังไม่ตายนะครับแต่เขาบอกว่าแปดปีถึงสิบปีเขาว่ากันนะ
ยังอยู่ ประมาณแปดถึงสิบปี
ครับครับผม
โดยปกติแล้วอ้นเนี่ยมันจะตัวเล็กกว่านี้
ครับ
แล้วทำไมพี่ถึงมีตัวใหญ่ๆได้ขนาดนี้ครับ
คือหนึ่งนะครับก็หนึ่งก็อาหารแต่ถ้าในป่านะครับมันจะกินพวกธรรมชาตินะครับ
ครับ
ก็ไม่โต
ไม่โต
พวกกินไม้ไผ่กินพวกเง่าไม้ไผ่มันไม่โตนะครับ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเราเลี้ยงอาหารเพิ่มมันก็จะทำให้ตัวใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น
นะครับจากสองโลก็เป็นสามโลสี่โล
ครับ
นะครับแล้วก็มีข้อสองก็เราก็จะไปเอาแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ที่อื่นครับทางภาคเหนือภาคอีสานอะไรนะครับแล้วก็มาผสมกับภาคของเรานะครับ
มันมีมันมีทุกภาคเหมือนกัน
มีทุกภาคเหมือนกันครับ
แต่ว่าตัวจะขนาดต่างกัน
ต่างกัน
แล้วก็เอามาผสมพันธุ์กันเนี่ยครับ
เอามาผสมพันธุ์กันครับ
อ๋อให้ได้สายพันธุ์ใหม่ๆครับ
ครับ
และนี่ก็เป็นอ้นป่าที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวของเจ้าตัวอ้นครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดใหม่ครับที่มีการนำมาเลี้ยงมาเพาะพันธุ์ครับซึ่งโดยปกติแล้วเราจะเจอมันตามธรรมชาติและเขาก็จะนำมันไปรับประทานนำไปกินครับด้วยความที่มันดุเลยไม่สามารถที่จะเอามาเลี้ยงได้แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับนำมาเพาะพันธุ์แล้วมันจะมีความเชื่องมีความน่ารักสามารถเอามาอุ้มเล่นได้เลยครับต้องบอกว่าเจ้าอ้นป่าพวกนี้เนี่ยนะครับมีราคาสูงด้วยครับกับการที่แต่ละคนที่อยากจะได้ไปครอบครองอยากจะได้เอาไปเลี้ยงกันวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่คมมากเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณฟาร์มอ้นป่าหมอคมด้วยนะครับวันนี้ผมขอการันตีเลยว่า เรื่องปศุสัตว์ตัวอ้น อึ้งทึ่งเสียวครับ สำหรับแฟนๆช่อง แปด นะครับ เราสามารถมาอึ้งย้อนหลังกับรายการอึ้งทึ่งเสียวได้นะครับ ทาง YouTube ช่อง แปด และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ
โซลส่งความห่วงใยเคียงข้าง
อึ้ง ทึ่ง เสียว